สวัสดีจ้า ยายนาคนเก่ายายนาคนเดิมค่ะ มื้อนี้เสาร์วันอาทิตย์ยายนากลับมาบ้านจ้ะกลับมาอุดรกลับมาอำเภอวังสามหมอจ้ะ ยายนาก็ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแล้วยายนาก็อืมโดดแล้วยายนาบ่ได้ลงคลิปยายนาก็ว่ามื้อนี้ยายนาก็สิลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอันนี้เป็นเฮียนยายนาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวยายนาสิหมุน ให้เบิ่ง บริเวณในบ้านจ้ะ อันนี้บริเวณในบ้านนะจ๊ะเนาะ หมุนมาฝั่งนี้จุ๊บ นะจ๊ะ โดนแล้วยายนากับบ่ได้มาบ้านคือกันจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ยายนาก็สิมานั่งอยู่นี่เว้าน้ำพี่น้ำน้องจักหน่อย ยายนาก็สิออกไปข้างนอกยายนาสิอันถ่ายบริเวณบ้านให้อัน เอฟ ซี ยายนาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า เอ่อ บริเวณบ้านยายนาเป็นจังไดเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อันนี้นอกบ้านเนาะจ้ะเนาะ ยายนาถ่ายนอกบ้านให้เบิ่ง อันนี้นอกบ้าน บริเวณเฮียนจ้ะ ทรงคือ อนามัยนี่นะจ้ะ อันนี้ก็บริเวณนั่น รอบนอก เบิ่งนะจ้ะ อันนี้ก็หน้าบ้านจ้ะ ลูกสาวอยู่หน้าบ้านจ้ะลูกหลานอยู่หน้าบ้าน มันเป็นดินต่อกันเลยนะจ้ะ ต่อกันเข้ามาหา เฮียนยายนาหม้องนี้นะจ๊ะเนาะ หลาน นั่งอยู่ปีต้องนองอยู่จ้ะอันนี้บริเวณเฮียนเนาะจ้ะเนาะ ข้างนี้ก็สิเป็น ข้างบ้านจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นข้างบ้าน ก็สิมีต้นบักม่วงอยู่สองต้น บักม่วงก็กำลังเป็นหน่วยเด้อจ้ะเด้อ นี่หน่วยบักม่วง บักม่วง บักม่วงดกอยู่เด้อจ้ะ อันนี้ต้นอยู่เฮียนจ้ะต้นบ่ใหญ่เด้อจ้ะ เนี่ย บักม่วงกำลังเป็น ดกอยู่จ้ะดกอยู่ อันนี้ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงอยู่ข้างเฮียนจ้ะ ต้นนี้ก็ดก ต้นนี้ก็ดกอยู่นะจ้าบางเนี้ยต้นบักม่วง อันนี้ต้นบักม่วงมีอยู่สองต้นจ้ะ ปลูกไว้ข้างเฮียนเนาะจ้ะเนาะเนี่ย ดกได้การอยู่จ้ะบักม่วงก็ได้ ได้ย้อนอยู่ อันเมื่อหลังยายนาสิไปถ่ายอันสวนบักม่วงยายนาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อดนแล้วบ่ได้เว้าบ่ได้อัดคลิปก็สิเว้าเป็นเครื่องๆแล้วจ้ะ บักม่วงก็ดกอยู่เด้อจ้ะพุ่นน่ะดกอยู่เด้อ ดกอยู่ ได้กินย้อนอยู่ หน่อยยำยางอยู่ อันนี้ก็สิเป็นต้นบักนาวบ่มีหน่วยจักเทื่อ หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ บริเวณหลังบ้าน ก็สิมีลูกสาวเพิ่นปลูกผักไว้อยู่จ้ะอยู่หลังบ้านเบิ่งยายนาสิพาย่างมาหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิปลูก มะเขือก็สิมีต้นมะเขือ มีผักอันแป้นเนาะจ้ะเนาะผักแป้นบ้านเฮาไว้แต่คั้นส้ม อันนี้ก็สิเป็น อัน ผักบุ้ง อันนี้ก็สิเป็นใบเลื่อยเนาะจ้ะเนาะผักใบเลื่อยเนาะจ้ะเนาะผักใบเลื่อยบ้านเฮาหรือผักหอมเปรย์บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีกระเทียมแหน่ ผักใบเลื่อยหลายเด้อจ้ะเป็นดอกเต็มอยู่ อันนี้ต้นมะเขือคืน แล้วก็สิมี คะน้าจ้ะคะน้า คะน้า แล้วก็ใบไอ้ ผักแป้นคือเจ้าคือเก่าจ้ะไว้แต่คั้นส้มเนาะ โหระพา บริเวณเรือนเนาะจ้ะเนาะหลังเรือน จึ๊บ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นผักอิหยังบุนี่ ลูกว่าผัดแซ่บแซ่บจักจักผักอิหยัง อันนี้ก็สิเป็น ข้างเรือนฝั่งทางนี้เนาะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังสิเป็นแคบๆจ้ะแต่ว่าก็พอปลูกผักปลูกหยังได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็สิส่ำนี้เด้อจ้าก็สิจบแล้วก็สิลาพี่ลาน้องส่ำนี้เด้อจ้า